ผมว่าบอกหมู่ซื้อหมู่เขาถือผู้ละสองแสนสี่สองแสนสามแสนผมถือ บ่กี่บาทนั่นก็ได้สองหมื่นหนึ่งเนาะ
โอ้แสดงว่าฝันแม่นอยู่อยู่บ้านใดล่ะตาเดี๋ยว
ผมอยู่หนองไผ่
หนองไผ่
ครับหนองไผ่นี่แหละหนองไผ่นาไส้
โอ้
วันนี้ผมฟันกับหวนเกี่ยวรถกับมอไซค์ผมผมสิซื้อแปดทุนาน้ำมันได้ขายมัน
แสดงว่าตาเนี่ยเคยฝันแม่นมาก
ครับ
ไปอยู่บนให้ตาปีไหน
ก็ ปี ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบเอ็ด
โอ้หลายปีแล้วดิเนาะ บัดนี้นับนับฝันแม่นแม่นมานี่ได้จักงวด
ว่าฝันแม่นแต่ฝันแม่นแม่นมาได้สี่ห้างวดพุ่นนี่
อืม
ไปไต้หวันกลับมากัน มาฝัน ฝันว่าเก็กยางน้ำกรดมาผมถามว่ามาหยังผมบอกภาษาไต้หวันเนาะ
ครับ
มันว่าตามมาเบิ่งแก่นมาบ่ฮอดบ้านนั่นวันนี้มันหันหลังให้ว่า จะลืมเลขสี่ห้าเด้อมันว่า
อืม
มาออกสี่ห้าอีหลี
ออกสี่หายอีหลี
ครับ วันนี้ผม ไปนอนอยู่โรงพยาบาล กลับมา ผมไปนอนอยู่อาทิตย์หนึ่งมื้อเด้
ครับ
ผมสลบไป จักเป็นหยังบ่รู้ วันนี้มาเพิ่นเอามาโรงพยาบาลพิบูลรักษ์มื้อผมสิมานั่น กำลังสินั่น มีคนสองคนไปยืนเบิ่งผมว่าสิกลับบ้านแล้วบ่
โอ้ยพอดีพอดี
ครับซั่นดอก
ครับ
กลับบ้านอย่าลืมเลขเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่เด้อซั่น ผมมาฮอดเขาก็เอาผมมามาโรงพยาบาลผมนอนอยู่ห้อง
อืม
หมอมาตรวจผมบอกว่าหมออยากถือเลขบ่ เขาบอกผมมาเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสี่ผมว่า บอกเมียกับเมียก็บ่ซื้อเสย บอกหมอหมอก็เสย จังเลขจะออกมื้ออื่นนี่เนาะ บัดยามตอนบ่ายมามื้อรุ่นมาเลขออกเจ็ดเจ็ดซื้อท้ายสองตัว
อืม
บัดนี้ก็ พอแต่เลขออกหมออยู่นี่ฮ้องเลยว่าผมบอกเลข บ่พากันซื้อ บัดนี้ก็ งวดหลังมาอีก เจ็ดสี่สองงวดติดกันเลย
บอกเจ็ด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 สี่ออกทั้งสองงวด
ออกทั้งสองงวดแต่ว่างวดเจ็ดเจ็ดออกก่อน
โอ้ ย ครับ
งวดเจ็ดสี่ออกนำก้น
ครับ
แต่ว่างวดนี้ผมฝันเกี่ยวกับรถเขาลักรถผมไปผมเลยสิซื้อเบิ่งกันเลย แปดศูนย์ห้า
ฝันเกี่ยวกับรถ
ครับมอไซค์ผมเนี่ย
มอเตอร์ไซค์
ครับ นี่คันจอดอยู่นี่
แปดศูนย์ห้าฝันว่าเขาลักรถติคุณตา
ครับฝันว่าเขาลักรถ เขาลักรถไปเอามาหารถเอารถไปไสเขาลักไปแล้ว
น้องน้องไปโต๊ะพุ่น โต๊ะพุ่นเอื้นไปเอ็กซเรย์ไปเอาบัตร ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเด้อพี่น้องมาพ้อกับคุณตาเราแม่นมากแม่นอีหลี
โอ้ยจะเฝ้าไปว่าปานนั้น
บอก บอกคนถืออยู่บนให้เนี่ยได้เป็นสี่ล้านเลยติ
ครับโอ้แต่หลายปีแล้วล่ะ
กับคันเคยแม่นก็สิแม่นอยู่ตลอดเด้อครับ
ก็บ่แน่นอน
อืม
ผมก็บ่รับปาก
ครับ บาดนี้งวดนี้ฝันเกี่ยวรถติ
อืมแค่เกี่ยวรถผมก็ยังบ่มั่นใจคือกันเกี่ยวรถก็ได้
งวดที่ผ่านมาได้ซื้อบ่
บ่คันผมบ่ฝันผมบ่ซื้อ
อืมบัดนี้งวดนี้ฝัน
ครับเลยสิซื้อนำเลิกนำรถ ผมมันบ่คนมักเลขนะเว้าแต่บ่มันแล้ว
แต่ว่าฝันแม่นฝันคิวอยู่คันบอกคนนี่ก็แม่นโลดติ
จังว่าคัน ลางเที่ยก็บ่แม่นลางเที่ยก็แม่นเอานิยายมันบ่ได้ดอกเรื่องเรื่องนี้หวย
ครับ เที่ยนี้คิดว่าเป็นตาแม่นบ่ครับ
จังว่าผมก็บ่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ผมฝันว่าเขาลักรถผมก็เลยสิซื้อนำรถซื่อๆ
อืม
มันก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะความฝัน
ครับ
แต่กี้ก็ว่ามันไคอยู่
บอกหมู่ถูกจนฮอดสิได้ฮอดสี่ล้านติ
ครับ สี่ล้านห้าล้านนี่แหล้วเขาได้
ป๊าด คุณตาได้นำเขาเจ้าแหน่บ่ล่ะเขาเจ้าได้ให้บ่คัน
ให้ผู้ละหมื่น
โอ
ผู้ละหมื่นบ้านเฮานะ
้ ครับ ครั้งนั้นมีถูกจักคน
บ่เป็นห้าคนพู้นบ่
ยุคยุคแคมป์ยุคแคมป์ใช้งานมันเถาะ
ครับ ครับ ได้สี่ล้านสองคนนะ
โอ้ย
แลกเป็นเงินไทยแล้วได้สี่ล้านนะ แล้วก็บางหนึ่งก็ได้ ได้ล้านแปด
ครับ กลับบ้านอาดลาดเลยติ
กลับบ้านหมด
บ่เฮ็ดงานเลยเพราะว่าคันแม่นผมผมก็บ่เฮ็ดคือกันแหละเนาะ
บ่
ตั้งสี่ล้านสมัยแต่ปีใดล่ะตา
ห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์
สมัยนั้นเงินสี่ล้านมันแฮ่งบ่น้อยเนาะ
โอ้บ่น้อยแล้ว
อืม
เออ
ไปอยู่ไสใดช่วงช่วงนั้น
ผมอยู่ใต้ของบริษัทสลินวูดไหม
สลินวูด
ครับ
ปีห้าหนึ่ง อ๋อ แต่กี้ผมบ่เคยไปอยู่แต่ว่าไปแต่หลายปีแล้ว
แต่ว่าผมผมอยู่สิ้นกะลงเนี่ยอยู่แถวสิ้นกะลง
สิ้นก็ลง
ทางไปทู่ตรงนะ
อืม
ครับ
แต่กี้ผมไปแต่หลายปีแล้วละแต่ปีใดบุ สองสามสองสี่สองห้าพุ่นละ อืม ไปสร้างสเตเดียม
ครับ
อืม
แต่ว่าตะกี้วันฝันแน่นอยู่ทุกมื้อนี้ผมบ่เอานิยายกับมันเลยความฝัน
สนาม อืม โอ้มันก็น่าจะแม่นอยู่คือเก่าอยู่นะผมว่า
จักแล้วครับ
ซื้อไว้ลองเบิ่งเนาะตาเนาะ
ผมสิซื้อใบเดียวผมบ่มั่นใจครับ
หาไว้ไปนั้นเนี่ยใบอันนั้นเด็กแผงลอตเตอรี่เพิ่นวาง
ใบแต่ผมบ่มี
บ่มีแม่นบ่
มีแต่ห้าชุดพู้นมีแต่ใบละมีแต่ชุดละห้าใบ
มีแต่ชุดละห้าใบที่เอาจักห้าใบแล้วไปหยังล่ะ
บ่ล่ะ
อืม
บ่ไปมั่นใจปานนั้น
<laughs> แปดศูนย์ห้าติ
ครับ
แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้า ครับสำหรับคุณตานี่เฮากับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อแต่ว่าเราแม่นอีหลีนะครับรวมแล้วนี่เป็นเงินเก้าล้านแปดแสนบาทครั้งนั้นนะครับบัดที่นี่มื้อนี้ครั้งนี้เฮากับพิจารณาลองเบิ่งว่าจะแม่นหรือบ่แม่นนะครับเฮากับพิจารณาเบิ่งเบิ่งเอานะครับแล้วก็เลขก็มีเท่านี้นะครับแปดศูนย์ห้านะครับนะครับสำหรับคุณตานี่ก็เป็นคนที่แม่นหวยบอกคนถือตั้งสี่ล้านห้าล้าน
ผมถึงบอกดูบุญในหุ้นแต่สมัยหาที่พุ่น
อืม อืมอืม
บักบินไปไม่ไม่มันได้สี่แสนเออสี่ล้านกว่าเนาะ
อืม
มันซื้อถือ
อืม
นะเขาให้หมื่นเดียวนึงเนาะ
<laughs> ถือจนได้กลับบ้านติ
บินไปฮอดไปจังมือนี้แล้วมือรุ่นหวยออกเนาะ
อืม
มาถามเงินมันปลอมใส่หันหมดเลยเงิน
อืม
บัตรออกมาเก้าเจ็ดห้าโอ้
อืม
ยมึงอะทั้งเต้นทั้งห้อง
อืม
ยามมื้อแลงเขาหอบเงินมาจ่ายมันในกระเป๋าซ้ำทีเขาหอบมา
ครับ เอาคุณตาย้ำให้ยักย้ำให้นะฝันเจียวมอไซค์
นะโอ้ยผมมารับปาก
ย้ำ
<laughs> ว่าท่านได้แม่นปานใด
แต่ว่าฝันเจียวอยู่
แต่ว่าฝันเจียวอยู่ฝันเจียวว่าเขาลักมอไซค์นั่นล่ะ
ครับ
มันมอไซค์กับแปดศูนย์ห้าล่ะ
ครับแปดศูนย์ห้าแต่
แต่ว่าก็บ่ทันมั่นใจเด้อ
ครับมั่นใจว่ามั่นใจกับสิเสียกับคุณตาอยู่ดอกเพราะว่าคุณตาเคยแม่น
เคยฝันแม่นอยู่
ครับแปดศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเอาขอบคุณคุณตาหลายๆครับคุณตาครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ ครับ